โคราชระเบิดศึกวอลเลย์บอลเยาวชนรุ่นอายุ 18 ปี PEA Domestic Power ชิงถ้วยพระราชทานค่ะ ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน รุ่นอายุ 18 ปี PEA Domestic Power ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีโดยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิด พร้อมด้วยนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และนักกีฬาวอลเลย์บอลทั้งทีมหญิงและทีมชายจากทั่วประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกำหนดจัดการแข่งขัน ซึ่งมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ประเภททีมหญิง 16 ทีม ทีมชาย 16 ทีม รวมทั้ง 32 ประเภท ซึ่งรวมทั้ง 32 ทีม ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 กันยายนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยการจัดการแข่งขันนี้เป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชน มีความรักความสามัคคี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด พัฒนาความสามารถด้านกีฬาวอลเลย์บอล เพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ